Three, two, one, zero.
สบายดีกลับมาพบกับสอง Mayliya Channel พาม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 
แม่ค้าใจดี ตอนซื้อข้าวหนม
ขนมไหมจ้าซื้อขนมไหมจ้าโอ้โหอะไรจ้าซื้อขนมอะไรจ้า
โอ้โห ขนมอันนี้จ้ะ
จ้าเอาเลยจ้าโอเคนะจ้านี่จ้าเงินทอน
ขอบคุณค่ะ
จ้าไม่เป็นไรโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะจ้า
แม่ค้าใจร้าย ตอนโกงเงินลูกค้า
ซื้อขนมไหมจ้า
โอ้โหขนมซื้อมาจ้า
เอาอะไรจ้าเอาเลยจ้าถุงละพันกีบ
ขนมอันนี้จ้ะ
สองพันจ้า
<laughs> เด็กน้อยคนนี้บ่รู้วิธีคิดไล่เงินนี่หว่า <laughs> นั้นบ่ทอนให้ดีกว่า
ดีกว่าไม่ถอนให้หรอก
แม่ค้าใจดี ตอนเปลี่ยนถุงขนมที่ใกล้จะหมดอายุ
ขนมไหมจ้าซื้อขนมไหมจ้า
โอ้ขนมขอซื้อหน่อยค่ะ
จ้าเลือกเอาเลยจ้า
เอาขนมอันนี้จ้ะ
ไหนไหนพี่ดูก่อนอ้าวมันใกล้จะหมดอายุแล้วนี่อ่ะเอาเอาของนี้ไปแทนละกันนี่จ้านี่จ้าเงินทอน
ขอบคุณค่ะ
จ้า
แม่ค้าใจร้าย ขายขนมที่หมดอายุให้แก่ลูกค้า
ขนมไหมจ้าซื้อขนมไหมจ้า
โอ้โห ขนมต้องการซื้อขนมนะคะ
โอเคจ้าเอาอะไรจ้าเลือกเอาเลย
ขนมจ้ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอเค
ขนมใกล้จะหมดอายุแล้ว
อันนี้จ้าเงินทอน
เซียวขายออกดีกว่า เดี๋ยวจะหมดอายุก่อน
ขนมใกล้จะหมดอายุแล้วฉันหลอกขายให้แกสมน้ำหน้า
แม่ค้าใจดี ตอนให้เปลี่ยนขนม
ซื้อขนมไหม
ขอซื้อขนมหน่อยค่ะ
เอาเลยจ้าเลือกเอาเลยมักเอารสชาติเลย
ขนมนี้ค่ะ
โอเคจ้าเดี๋ยวเอาเงินทอนก่อนนะจ้านี่จ้าเงินทอน
ค่ะ
โอเคจ้า
ขนมนี้ไม่น่า
แม่ค้าใจร้าย บ่ให้เปลี่ยนขนม
เอาเลยจ้า
เอาขนมอันนี้จ้ะ
โอเคจ้าราคาเท่ากันเอาไปเลยจ้า
จ้าขอบคุณนะจ๊ะ
จ้าไม่เป็นไร
แม่ค้าแม่ค้าแม่นหยัง ขอเปลี่ยนขนมแหน่ บ่ บ่ให้เปลี่ยน ซื้อไปแล้วบ่มีการเปลี่ยนคืน ไปซิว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 ตันหน้าฮ้าน อย่ามายืนอยู่หน้าฮ้าน ไปไปซิวซิวซิวแม่ค้าใจดีต้องบ่โฆษณาเกินจริง แซ่บก็ว่าแซ่บจ้ะ บ่ซื้อขนมบ่ ซื้อจ้าซื้อจ้า มักถุงใดสีใดก็เลือกเอาเลย จ้าจ้า นี่จ้าเงินจ้า เอาเอาเงินทอน จ้าขอบใจจ้า
ขนมช่วยฉันไหมจ้า ซื้อขนมช่วยฉันไหมจ้า ขนมของฉันสามารถเหาะเหินเดินอากาศ สามารถไปหาเทวดาเป็นนางฟ้า สามารถมุดใต้น้ำเพื่อไปหาพญานาค แล้วก็จับปลาแซลมอนกินกุ้งล็อบสเตอร์ปูอลาสก้าเห็นหมดเลยจ้า ซื้อไหมจ้า แค่ถุงละพันกีบจ้า
แม่ค้าแม่ค้า ข้อยไปกินมาแล้ว บ่เห็นว่าสิเหาะเหินเดินอากาศได้อย่างที่เจ้าเว้าเลย ช่วยบ่ได้ เจ้าหั้นโง่เชื่อคำของข้อยเอง โง่โง่ ไปไป ออกจากหน้าฮ้าน ตันหน้าฮ้าน ชิวชิวไป
ลืมติดตาม follow subscribe ให้คลิปของพวกเรา เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปที่ช่อง Mayliya Channel ด้วยนะคะ.